อัปเดตอัปเดตอัปเดตผลงานหน่อยลูกอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้จะมีอะไรไหมฮะให้แฟนๆได้ดูฮะ
ครับผม อัปเดตผลงานก็ตอนนี้จริงมี on air ครับทุกวันพุธนะครับก็บ้านหลอด on sale ครับผมก็เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับทุกวันพุธก็เมื่อวันเอ่อวันวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ยี่สิบสี่ลูก
ยี่สิบสี่เมื่อวันยี่สิบสาม ยี่สิบสามเป็น อี พี เก้าครับผมก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็น อี พี ที่สิบนะครับมีทั้งหมดสิบสอง อี พี ครับก็ยังเหลืออีกสาม อี พี ให้ติดตามกันด้วยครับผมก็
มันมันอืม
จะ
มันจะมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ตอนนี้ก็คือแบบตอนที่เก้าแล้วก็คือตอนที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยคือมันก็จะเริ่มคลี่คลายปัญหาเริ่มเฉลยแล้วว่าใครจะแบบเป็นตัวร้ายใครทำอะไรไว้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็เอ่ออะไรนะ ไม่ไม่มีอะไรครับ
เอาต่างประเทศต่างประเทศมีอีกไหม
ต่างประเทศมีไปครับมีไปเรื่อยๆเลยครับก็เดี๋ยวล่าสุดพฤศจิกายนนี้ก็ไปจีนครับผมต้นเดือนแล้วก็มีเอ่อธันวาไปมาเก๊าครับมกราไปญี่ปุ่นครับผมก็เป็น fan meet
อันนี้คือเดี่ยวเหรอหรือว่า ไปกับ
fan meet อ่าไม่ครับไปกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็ไปกับเตด้วยครับแล้วก็เอ่อมีไปอิตาลีด้วยครับไปโรมครับใช่ก็เป็น fan meet ครับผม
ครับอ่ะทุก
แสดงว่าไม่ไม่อยู่ไทยเลย
เออไม่ได้อยู่ไทยเลย <laughs> อยู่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 ครับเพราะว่าเพราะยังมีถ่ายถ่ายซีรีส์อยู่ด้วยครับผมก็เรื่องของเรื่องของทางโมโนครับผมชื่อเรื่องว่าคิดถึงจังตังอยู่ไหนครับผมก็อ่าเปิดเปิดกล้องถ่ายไปประมาณสิบคิวแล้วครับผมก็ใช้ประมาณสามสิบคิวถึงสี่สิบคิวครับเดี๋ยวคาดว่าแบบน่าจะได้ดูเร็วๆนี้ครับเพราะว่าตัดต่อเร็วอยู่ฮะ
อย่างอย่างทุกครั้งที่ไปต่างประเทศเนี่ยเราเราเราตื่นเต้นหรือยังไงบ้างครับว่าแฟนๆที่นู่นเขาน่ารักยังไงบ้าง
จ๋า ตื่นเต้นไหมเพราะว่าเพราะว่าจริงๆคือการที่เราไปต่างประเทศคือ feel ของนิวนะนิวรู้สึกว่าเหมือนเราอ่ะไปไปไปเยือนเขาเพราะปกติแล้วอ่ะเขาอ่ะการที่จะมาไทยหลายๆทีเนี่ยคือแบบไม่ได้ง่ายเพราะว่าเขาต้องแบบต้องต้องเนาะมันมีการแบบซื้อตั๋วหรือว่าต้องแบบรอมีอีเวนต์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือการที่เราแบบไปหาเขาที่นู่นเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าเออเขามีพื้นที่จัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็แบบจะได้เจอกันได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
มีชื่อแบบทางภาษาทางจีนหรือทางอะไรไหมฮะเขาเรียกเราว่าอะไรฮะ
อ๋อจริงจริงๆนิวมีชื่อจีนอยู่แล้วครับผมก็ก็ชื่อเจิ้งหมิงซิงครับผมใช่
อ๋อ แปลแปลว่า
เจิ้งคือเจิ้งคือแซ่ชื่อแซ่ครับแซ่แต้เนี่ยแหละครับคือแซ่เจิ้งครับผมแล้วก็หมิงซิงก็คือเป็นชื่อชื่อของตัวเองอาม่าตั้งให้ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยมันคือแปลว่ามัน
อ๋อ
feel ประมาณเหมือนแบบดวงดาวหรือแบบหัวใจที่บริสุทธิ์อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับคือแบบ แปลแปลไม่ค่อยถูกเหมือนกันแต่ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยมีใครใช้ใช่ไหมลูกมีคนเรียกเราไหม
เจิ้งเจิ้งหมิงซิงก็คือจะส่วนมากก็จะเป็นคนชาวจีนครับผมที่แบบเรียก
เป็นแฟนอินเตอร์เรียก
ใช่คือเขาจะชอบเรียกชื่อชื่อจีนเราอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วก็มีความน่ารักยังไงบ้างแบบว่าของขวัญหรืออะไรบ้างฮะที่เขาแบบว่าให้เราแล้วเราประทับใจรู้สึกประทับใจจังเลย
ของขวัญเหรอครับจริงๆก็ก็มีมีให้มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าส่วนมากที่ให้มาแล้วก็จะอ่าชอบชอบนั่งอ่านจดหมายเวลาแบบเก็บของอะไรเงี้ยก็จะแบบมีจดหมายสอดมานู่นนี่นั่นคือเขาจะชอบเขียนจดหมายให้อ่านใช่
จดหมาย
ใช่ โอ้ยไม่ไม่ครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้เขาเรียนภาษาไทยใช่ครับ
ภาษาไทย เขาเรียนภาษาไทยเพื่อคุณ
ใช่เพื่อเขียนจดหมายคือน่ารักมากคือแบบบางทีเขาเขียนว่าฉันอาจจะยังเขียนไม่เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ว่าคือเห็นความตั้งใจครับเหมือนแบบเวลาที่เราแบบฝึกฝึกเขียนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีหรือภาษาจีนหรืออะไรแบบเราเราจะรู้เลยว่าเอ้ยมันเป็นลายมือที่แบบฝึกเขียนอะเออแต่คือเห็นความตั้งใจว่าแบบมันต้องยากมากนะมันไม่ใช่ภาษาบ้านเราเองอะไรเงี้ย
อ่า เป็นเป็นยังไงบ้างพอเราอ่านแล้วเราเห็นแบบที่เขาตั้งใจทำให้เรา
ก็ก็เราก็รู้สึกว่าต้องอ่านให้จบทุกบรรทัดเพราะเขาใส่เขียนมาอะไรเงี้ย
มีเยอะไหม
โอ้โห มันถ้าถ้าจดจดหมายผมว่าอือหือ
เป็นลังเลยใช่ไหมแบบ
โอ้โหมันเกินครับมันมันมัน มันโหมันแค่จดหมายนะครับมัน
มันมาคือมา เออ
มีทองเทิงแนบเข้ามาด้วยไหม
<laughs> มันเยอะมากเขา
<laughs> ปีเสียอะไรแนบ
เขาทองก็ก็จะก็มีมีบ้างนานๆที <laughs> มีบ้างนานๆที ใช่ใช่
อ่ะพูดถึงกีฬาสีบ้าง
กีฬาสี จี เอ็ม เอ็ม Starlympic ใช่ไหมครับก็จริงปีนี้เหมือนจะตัดตัดกีฬาออกไปใช่ไหมแบดมินตันออกตัดออกไปแล้วเอาอะไรมาเพิ่มอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือจะเป็นเทนนิสหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่วิ่งอ๋อเออใช่เอาวิ่งมาแทนครับผม นิวลงบาสไปจริงๆอยากวิ่งแล้วแต่ก็ไม่อยากวิ่งแล้วเจ็บเข่าเออเรื่องมากว่ะ <laughs> อะไรนะครับ วิ่งผลัดเออแต่เขาลงไปหมดแล้วอ่ะก็ก็เลยเขาให้ผมลงบาสเหมือนเดิมมั้งครับซึ่งแบบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรในทีม
แล้วปกติบาสเราถนัดอยู่แล้วปะ
บาสจริงๆก็ตอนเด็กๆชอบเล่นครับแต่ว่าพอโตมาแล้วแทบจะไม่มีเวลาได้แบบไปไปซ้อมหรือว่าไปเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดได้ซ้อมได้อะไรหน่อยมันก็จะแบบเขาเรียกว่าแบบได้แบบ มันอยู่ที่ความเคยชินนะครับของแบบนี้มันก็แบบต้องไปซ้อมหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาซ้อมเวลาไปเล่นก็เลยแบบดูไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร
เราอยู่สีสีไหนเราจะจับฉลาก
<laughs> เราอยู่สีสีดำครับเป็น Shadow Eagle ครับผมอืม
อ๋อ ไปซ้อมกันเต็มที่
ก็เขาก็จะมีแบบกลัวเราไม่ได้ซ้อมกันก็เลยมีตารางให้ซ้อมไปเลย
ต้องล็อกตารางกันเลยใช่ไหม
<laughs> ล็อกตารางไว้ให้ซ้อมคือทุกคนแบบต้องมาอยู่อยู่มาซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วอยู่ทีเดียวกับเตด้วยไหม
อยู่อยู่ด้วยกันครับผมก็เออเขาไม่น่าจะแยกด้วยกัน ใช่ใช่คือแต่ว่าอาจจะเป็นกีฬาคนละประเภทเหมือนเตปีนี้เตจะไม่ได้ลงจะไม่ได้ลงกีฬาอะไรมั้งครับ
อาจจะไม่ลง
ใช่เหมือนเตว่าเตจะพักผ่อนเพราะว่าเออแกอายุเยอะแล้วครับแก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 อยากพักผ่อน ใช่ครับ
อันนี้คือเขา <laughs> อันนี้คือเขาไม่ลงเองหรือว่า
ไม่ไม่มันคือปีที่แล้วเขาลงอ่าแบดมินตันไปใช่ไหมครับแล้วก็ปีนี้ก็คือเขาก็ไม่ไม่รู้ว่าแบบจะไปไปลงกีฬาไหนหรือว่าแบบยังไงคือเขามองว่าแบบให้พื้นที่น้องๆดีกว่าอะไรเงี้ยครับส่วนผมอะเขาถามมาว่าทำอะไรได้บ้างผมก็ทำได้หมดเลยทุกอย่างเขาก็เลยเอาไปลงบาสเหมือนเดิม
แสดงว่าความแข็งแรงเราสู้สู้น้องๆรุ่นใหม่ได้ไหม
<laughs> จริงๆผมว่าความแข็งแรงของความฟิตเนี่ยผมสู้ได้นะแต่ว่าฝีมืออาจจะไม่แน่ใจเพราะว่าไม่มีเวลาซ้อมเลยครับ
เจมีไนน์โฟร์ทอะไรอย่างนี้เราสู้
โอ้ยน้องเจมน้องถ้าเจมีไนน์โฟร์เขาน่าจะไปลงฟุตบอลนะครับผมอ่าก็เป็นทางฟุตบอลใช่
อ๋อเราไปเจอกัน แล้วมีเรามีอะไรอยากจะขิง
ขิงไหมโอ้ยไม่มีครับก็เป็นพี่ๆน้องๆกันแล้วก็เล่นกันแบบสนุกสนานเนาะแต่ตัดภาพมาโหเตะกันใหญ่เลย
ขิงไหมให้เวลาขิง
<laughs> เตะกันยับเลยก็ก็คือแบบจริงๆก็คือแบบเพื่อความสนุกสนานกันเองด้วยคือ จริงๆ เขาเรียกว่าอะไรเด็กๆในสังกัดคือแบบมักจะแบบนัดกันไปเล่นกีฬากันอะไรกันด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าการที่จะแบบรวมกันมาเยอะๆแบบนี้คือแบบมันไม่มีภาพแบบนี้อะครับก็เลยแบบจัดจัด Starlympic ขึ้นมาด้วยก็
แต่ความจริงแล้วว่าส่วนใหญ่อะการกีฬาเขาจะขิงกันเขาจะไม่มีไม่มีพี่ไม่มีน้อง
เอาเหรอ อืมน้ำใจนักกีฬา <laughs> เปล่าหรอกขิงอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้ทำอะไร เราแบบเป็นตัวปั่นป่วนเฉยๆครับผมใช่เดินยิ้ม
ก็คือว่าให้น้องให้น้องลุย
ใช่ลุยลุย
เราเป็นหน่วย support วิ่ง
support อย่างเดียวก็คือยืนยืนสั่งข้างสนามอย่างเดียวครับใช่ใช่เป็นแบบ
เพราะเราเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
<laughs> ใช่ว่าเราเราวิ่งไม่ไหวแล้ว
เอาไม่ได้อยู่กับเตใช่ไหม
อะไรนะครับ
ก็คือแบบไม่เป็นแบบเตแล้วเตอายุมาก
อายุมากครับอายุมากเหมือนกัน <laughs> ยืนดูยืนดูครับใช่ใช่
อยากให้อ่านอยากให้เชิญชวนติดตามหน่อย
ครับก็ Starlympic ก็เอ่อ
ธันวา
ธันวายี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่จำไม่ได้ ยี่สิบสี่มั้งครับถ้ายี่สิบห้ามันจะเป็นคริสต์มาสเนาะ
เออ
หรือยี่สิบสามโอ้ไม่รู้เลย ยี่สิบเอ็ดด้วยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยทั้งหมดนี้ใช่ไม่ถูกก็คือยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับผมก็ Starlympic ครับผมก็เอ่อใครที่แบบมีขายตั๋วด้วยใช่ไหมเพราะว่าด้านในอ่ะมีมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับเพราะว่ารวบรวมศิลปินของทางค่ายเราเองเนี่ยทาง Riser นะครับผมก็มาโชว์กันเยอะเลยครับอืม
โอเคขอบคุณค่ะ